มาค่ะ รถตู้เข้าใหม่นะคะ รถ Volk Caravelle คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยๆพรีเมียมสุดๆ ได้เข้ามานะคะ คันนี้จะเป็นตัว Volk Caravelle เครื่อง 2000 ดีเซลนะคะ ปี 2013 ราคาสุดพิเศษ 599,000 บาทนะคะ สีดำเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้านี่เลยโลโก้นะคะ เห็นชัดเจนเป็นโครเมียมไฟใหม่เรียบร้อย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจบแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับยางปีใหม่แม็กขอบ 17 พร้อมใช้งานลงตัวสุดๆเลยค่ะลูกค้านะ และที่สำคัญนี่ไฟเลี้ยวเขานะคะ จะอยู่ตรงแก้มข้างนี่เลยประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะคะ ที่เขาให้มา บอกเลยว่าภายในใหม่กิฟคันนี้พรีเมียมสุดๆ ด้านหลังนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึง 4 จุด เดี๋ยวเราลองเปิดด้านหลังบ้าง นี่เลยนะคะ ด้านหลังนะบอกเลยว่าใหม่กิฟมากนะ ติดพรมกระดุมมาแบบรอบคันตัวเบาะพับลงได้นะคะ แล้วก็เลื่อนได้เพราะว่าจะเป็นตัวรางด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ารถสวยพรีเมียมนะคะน็อตไม่เคยขยับทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ฟังก์ชันในส่วนของระบบไฟแอร์ต่างๆนะคะ คือได้มาแบบครบๆแน่นอน อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะคันนี้มีติดรถไว้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะเราขึ้นมานั่งฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ อันนี้แบบถึงจะเป็นตัวสูงนะคะ แต่ว่าขึ้นลงสะดวกมาก ภายในสะอาดใหม่กิฟนะคะ จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำแล้วก็สีเบจสีครีมนะคะ รวมถึงตัวเบาะด้วยนะคะ เบาะก็คือแยกกันนะคะ แบบชัดเจนเลยนะคะ เป็นเบาะแบบ VIP สุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือว่าฝั่งคนขับนะคะ เบรกมือเขาจะอยู่ด้านล่างสุดเลย ได้เข้ามาเป็นเกียร์ออโต้ ฟังก์ชันเดิมๆ standard จากศูนย์พรมกระดุมให้มาแบบรอบคันปี 2013 ไมล์อยู่ประมาณ 150,000 กว่ากิโล ไอบอกเลยว่ารถสวยพรีเมียมใช้งานน้อยจริงเลยนะซันรูฟนะคะ สามารถเปิดได้แต่ว่าจะเป็น manual นะคะ แล้วก็เลื่อนปิดเปิดได้ปกติเลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของซันรูฟนะคะ ที่เป็นกระจก ก็ออปชันด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูออปชันด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะ นี่เลยประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวเบาะแบบพรีเมียมชอบตรงนี้เลยค่ะลูกค้านะ แล้วก็เดี๋ยวปิดสักนิดนึงนะคะ เป็นแบบออโต้เลยนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า ฟังก์ชันทุกอย่างนะ ลูกค้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผงกั้นนะแผงกั้นตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บเสียงเนาะคนด้านหน้าก็จะไม่ได้ยินเสียงคนด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดวิทยุต่างๆ ให้ใช้งาน แล้วก็จะมีในส่วนของทีวีนะคะ นี่เลย ชอบตรงนี้เลยความส่วนตัวความพรีเมียมนะคะ ต้องยกให้เขาเลยนะ ตัวเบาะต่างๆ ใช้งานได้ปกติแล้วก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีที่พักขาที่วางของนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าด้านหลังแอร์แยกให้หมดนะคะ เบาะด้านหลังนั่งสบายมากคือนุ่มมาก มีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนั่งด้านหลังมันจะอุดอู้มันจะเมื่อยหรือเปล่าคือกระจกนะคะ มันรอบคันเลยนะสำหรับคันนี้และที่สำคัญก็จะมีในส่วนของตัวม่านมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ที่เขาให้มานะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย